กินเครื่องดื่มโกโก้ตอนบ่ายได้ไหมนะคะ ก่อนที่พี่วีจะตอบว่าได้หรือเปล่าเรามาดูส่วนผสมของโกโก้ที่ว่าก่อนนะคะ โกโก้ชนิดหนึ่งเขาบอกยี่ห้อมานะ แต่พี่วีขอไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อนี้นะคะว่ายี่ห้ออะไรนะคะ ส่วนผสมของโกโก้ที่ว่าเวลาเราชงเนาะต้องเอามาใส่น้ำร้อนแล้วก็คนๆแล้วก็ดื่มนะคะ ในส่วนผสมของโกโก้เนี่ยถ้าใครเป็นเด็กที่เคยกินเนาะเวลาชิมเนี่ยเรารู้สึกว่ามีรสชาติหวานนะคะ ทีนี้พอเราไปดูในส่วนผสมเราจะพบว่าในโกโก้นั้นก็จะมีโกโก้ผสมกับน้ำตาลคำตอบก็คือถ้าเรากินน้ำตาลในช่วงบ่ายนะคะ มันไม่ควรที่จะกินเพราะว่าอะไรคะ ถ้าเกิดใครที่อยู่ในโปรแกรมลดน้ำหนักนะคะ สิ่งที่เราจะต้องตัดไปเลยเป็นอันดับแรกนะคะ ก็คือน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลมันจะเป็นตัวที่ทำให้เขาเรียกว่าอินซูลินฮอร์โมนทำงานแบบพุ่งกระฉูดระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อไหร่ก็ช่างนะคะที่เกิดการใช้น้ำตาลปุ๊บนะคะ การเผาผลาญไขมันในร่างกายจะหยุดชะงักทันที เพราะฉะนั้นถ้าให้พี่วีแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมื้อบ่าย หรือว่ามื้อเช้าก็ไม่ควรที่จะกินเครื่องดื่มโกโก้ที่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมถ้าคุณยังอยู่ในโปรแกรมลดน้ำหนักนะคะ เพราะมันเป็นศัตรูตัวฉกาจในการลดน้ำหนัก แต่ถ้าคุณไม่อยู่ในโปรแกรมอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในโปรแกรมแนะนำว่าไม่ว่าเช้าหรือบ่ายนะคะ หรือเวลาใด ๆ ก็ไม่ควรที่จะกินเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมนั่นเองค่ะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ มีทั้ง Facebook YouTube และก็ TikTok นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Happy Life by Weeranoot นะคะ บายค่ะ